พร้อมยังพร้อมยังไปไปไปกินก่อนกินก่อนยังไม่พร้อม
เอายาไหม
ได้ ไม่ทำมาเยอะจังอ่ะ กี่นาทีนี่ยานี่
แปด
แปด
มาดิวุฒ
ในทำไมอะตอมยังยืนอยู่ในประตูเลย
ทางไหนแล้ววะ
เอ้า ตายไหม
ไม่ตายตรงนี้
ใช่เหรอ ลง ลงได้เหรอ
ได้
ไม่ตายแน่นะ
เออเชื่อดิ
โอ้โห เกือบตายแต่ว่า
นะทำไมตัวเรามันติดไฟวะเดินตามมา
จัดไป
ลงไป
จำทางถูกไหมเนี่ย
พูดเอาพูดรู้อ่ะพูดพูดคิดว่าเรารู้ทางเหรอ
เอา เอา
เราจำได้ว่าเป็นทางไหนเนี่ย
ดูดูดูมัน
เอา เอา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 
เอาเอาหาเรื่องนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอเค
ตัดออริ
กิมสัน อ๋อเนี่ย ตรงนี้มันใกล้ทางขึ้นปราสาทมากเลย อ่าเจอตอมละ อยู่อยู่ด้านหลังอะตอมเนี่ย
แล้วมันไปทางไหนแล้วอ่ะเรา
ทางที่ทางที่ฝึกไงนั้นไงที่ตั้งบล็อกไว้
ทางไหนอ่ะ
ทางที่แมนตั้งบล็อกไว้ไง
แล้วแมนจำไม่ได้อ่ะ ความคิดว่าแมนความ
ในเครื่องนี้ไม่ใช่มีอะไรเลย
แน่นอนดิ
มาแล้ว
อะตอม
อืม
ทางไหนวะเฮ้ย
เอาแล้วก่อน
อ๋อ
อืม
อ๋ออะตอมทำไมคนนี้ วันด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 ีเพื่อน
โอ้ยเชิด
เอาปิดตัวปิดตัว
วัน
โอ้ย
ดันดันดี
เลือดรถพี่ชาย
ลูกของอะตอมมันโกงอะพูดคิดดูดิมันเอาไว้โหดกว่าเพื่อนเลย มันแช็คนี้ไม่มีอะไรอยากว่าครับว้าว
มาละ
ตอมทำไมทำนี้ทำไมกูทำไมไฟโดนกูอะมึงใส่ตอนเหรอ
ฮะพูดทำอะไรกันไปครับว่า
เอาดิพามากี่ขวดวะเอามาแบ่งบ้างดิกี่นาทีสามนาทีอะแปดเลย
เออได้อยู่แหละ
ต้องหานั่นน่ะเอ็น Ender Pearl มีพอยังอ่ะ
นี่
เราเราก็ไปหาป่าป่าป่า
ป่านี่ดิมามามาไปเอาป่านั้น พอแล้วแหละแท่งเพชรพอแล้วแล้ว
ไปไป อืม
ไปป่านั้นดีกว่าไป
ป่าสี่จุดแล้วเปล่า
ก็ได้นะก็เดี๋ยวจะได้ทำเตียนต่อไอ้นั่นนะ
แล้วจะทำไอ้อื่นต่อไง
เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้นั่นเขาเรียกว่า
พูดเอาไม้มาต่อทำไมเนี่ยโอ้โหไปไหม
เอาตอนมันเรียกว่าอะไรนะตอนนี้ตอนโอ้มันจะยกขยงมาตีกูไหมเนี่ยมันไปทางเนี้ยแล้วมันไปมันไปยังไงต่อวะตอน
ก็เดินไป
ถึงว่าไปทางไหน ขวาหรือซ้ายวะนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวละแล้วเนี่ยคิมเบอร์รี่เปล่าโอ้ไอ้นี่ก็ถุยขยะจังเลยไอ้วะไปไปได้แมนกันไอ้นี่ก็ถุยอย่างเดียวเลย เราคงไม่ต้องตั้งที่กำบังหรอกมั้งอะตอม
หลอกมันถึงเกินต้า
เจอละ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 แต่กูซับแม่งตัวแรกเลยวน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 อะไรดีตอบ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 อ๋อว้าวทำไมอะอย่าตอบกันแถวนี้ดิโอ้ยวันดูดูดันจันนะดี
วางอยู่ไหนวางอยู่ไหน
ตี Enderman อยู่
หวังตั้งที่กำบังโอ้ยมึงทำไมมึงจะทำไมมึงทำไมโอ้ตรงทำไมกูติดไฟอะ
อยู่ไหน นั่นนั่นน่ะสิ
โอ้ยอย่าตีกู
กูไม่ได้ตีเตียนใช่ไหมนั่นน่ะสิทำไมโดนมึง
ว้าวนี่นะแมน
มึงเห็นกูกูสีม่วงอ่ะ
ไปพูดไป กลับกันก่อนอะตอมกลับลูกนะ
อยู่หลังอ่ะอยู่ข้างหลังอ่ะเห็นปะ
โอ้เชด
ไอ้หวังเอาดีๆ
ทำอะไรอยู่ตอนเนี้ยฮะ
หวัง easy แล้วไอ้หวัง
แล้วไหนรูอะอยู่รูอ๋อเนี่ยรูโอเคเจอละ
ไอ้หวังกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
ว่าแล้ว หวังหลงทางอ่ะ
ว่าแล้ว
หวังหลงทาง
ว่าแล้วไอ้หวังลงทางว่าแล้ว
หวังมาแล้ว
ว่าแล้วว่ากูทำไมกูหาไอ้หวังไม่เจอไอ้หวังลงทางว่า
มาเร็วมาเร็ว
นอนก่อนไหม
ไม่ต้องนอนระดับนี้เป็นตีมังกรอยู่วะ
ไปหาตอนเช้าเช้าไม่ได้เหรอวะ
แต่มันตอนเช้าๆอ่ะเออนานจริงด้วย
Thanks for watching กดเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป.